มื้อนี่มาเทือแหลกเดี๋ยวมากับพอบุญรอดนะคะเพราะลูกบอกว่ามากินร้านนี่ค่ะ ร้านตี๋น้อยค่ะ มากันแล้วในชีวิตแล้วก็ครั้งแรกที่ครั้งแรกในชีวิตนะคะ
ร้านประจ
ครั้งแรกในชีวิตจ้ามันรู้ว่ามันเป็นอาหารแบบไหนกันเบิ่งกันจ้ะ
ำแซ่บ
ค่ะ มาตี๋น้อย คนหลายหลายคุณเจ้า คนเยอะมากค่ะ จริงๆอ่ะเห็นตัวเลขที่ให้รอนะคะ อยากจะกลับแล้วค่ะ แต่ครั้งแรกที่มากินก็เลยต้องรอค่ะ คนหลายหลีบอกแห้งบ่ได้เลยจ้าคนเยอะมาก ดูสิคะ ยังไงก็ต้องได้กินค่ะเพราะรอดรอไหม
รอแล้วเนาะ
ดูคิวนะ นี่ค่ะ กลับบ้านดีวะกลับบ้านไหมคะ
ได้ไม่ได้เราต้องรับประทาน
ก็ต้องจ่ายมาถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ไม่นั่งเนี่ยต้องจ่ายไหมคะบอกจริง ต้องจ่ายอดทนนิดนึงค่ะเพราะครั้งแรกในชีวิตที่มากินนะคะ ดูซิว่า มันสิรอดได้ขนาดใดจ้ะ ได้กินแล้วจ้า นี่ค่ะ มาเป็นชุดแบบนี้คุณพ่อคุณพ่อโชว์หน่อยค่ะ แบบนี้ค่ะ ครั้งแรกนะคะที่มากินหรือรับประทานนะคะ ครั้งแรกจริงๆค่ะ
แซ่บ
ยังไม่ได้กินเลยแซ่บหรอคะ
เบิ้งกะลูก
สอง ชั่วโมงครึ่งนะที่เรารอค่ะหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ มีเวลากินสองชั่วโมงค่ะแต่เบิงมากินจุกๆเลย ก็มีแบบนี้นะคะ น้ำจิ้มก็จะประมาณนี้นะคะ ผักจ้า สาหร่าย
สาหร่ายอะไร
สาหร่ายกระเทยค่ะ
สาหร่ายวากามิ
สาหร่ายอะไรนะ
วากามิ
สาหร่ายวากามิค่ะ ชีสชีส อ่าบะหมี่หยกค่ะ นี่อะไรคุณพ่อ
อันนี้
เบคอน
เนี่ยหมูสามชั้น
เบคอน น้ำกำลังเดือดค่ะนี่ค่ะ
อันนี้หมูสามชั้นหรือเปล่า
น้ำอะไรเนี่ยหมาล่ากับอะไรน้ำดำเหรอ อันนี้น้ำหมาล่านะคะ มาล่า นี่น้ำดำจ้ะ กำลังงอนจ้ะกำลังเดือดฟุดๆมีไหมไม่ไหม เราจะใส่ผักที่หลังเนาะผักมันจะสุกเกินไปเนาะ มันยังไม่เดือดคุณพ่อ
ไม่ดูเฉยๆว่านี่อะไรไง
มันก็เป็นซีดนะคะ อ่อนจ้ะถ่ายชั่วโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ไม่ไหมรอบหน้า
มา
รอจ้ะ
มาเหมือนเดิม
อยากกินยังไม่ได้ชิมนี่นี่แต่ว่า ถ้าโดนไปนี่ไปว่าเขาไปกินนั่งไหน แต่ร้านนี้เขาชื่อดังไงแล้วก็มาตามคำเขาเริ่มล่ำลืออยู่ที่ลำลูกกานะคะ สาขาลำลูกกาค่ะตีน้อยค่ะ
มันโมเมนต์อันอยู่อันนั้นบ่อัน
ลำลูกกา
หมอชิดมันบอก
ลำลูกกาจ้า
หมอชิด
เหรอ
นี่เคยมาประจำนี่ร้านนี่
เหรออ๋อ
อืม
เหรอ
ร้านที่มาประจำไม่อยากจะพูด
แล้วเจ้า กินเนื้อให้กินสุกนะคะอย่ากินดิบเดี๋ยวหมูดับจ้า
อืมอืมแต่ว่าน้ำจิ้มแซ่บ
คนละอย่างใช่ไหมแบบนี้เลยจ้า
สมมติว่าน้ำน้ำจิ้มข้าวเพิ่มเลยมัน
น้ำจิ้มมันได้เต็มอยู่เนี่ย
ไหน
สมควร
ไม่ใช่ ที่ว่าใช่ปะ
พอได้อีกจ้า
อืม
ก็เราจะ
อันนี้เขาเรียกเนื้อ
เนื้อจ้ะเนื้อเนื้อวัวนะคะ
อืม โอ้คล่องคล่องคล่อง
แล้วก็
คล่องเหมือนกับมาประจำเนี่ย
ผักลงเลยไหม เอาสามคนกินกินยังไงนี่ปันกันยังไงเนี่ย
ลูกคนละคำไง
หรอกินไปเลยค่ะขออีกสั่งไม่ได้เหรอ
อันนี้อันนี้เข้าใช่ไหม
เอาไว้ที่หลังก็ได้
นะ
หักไหมนี่หักไหม
หักหัก
นี่มันคืออย่างหนึ่ง
ชีส
พิษอืม
ชีส
โอเคครับโอเค เดี๋ยวขอรับประทานกันนะครับแล้วก็ค่อยชมตอนต่อไปนะครับ